คุณย่าดูแลน้องมาตั้งแต่น้องเด็กๆเลยจนสิบหกปีตอนนี้จนปัจจุบันเนี่ยร่างกายเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
พ่อแม่เขาก็ไปคนละทิศคนละทาง
แล้วเขาได้ได้ช่วยเหลืออะไรคุณย่าแบบไหนบ้างไหม
ไม่เคยไม่เคยบาทเดียวสลึงเดียวยังไม่เคยเลยไม่เคยให้กิน
แล้วคุณย่ากินอะไรล่ะถ้างั้น
ขยำข้าวกับน้ำปลาไม่เรื่องมากยายไม่เรื่องมากเลยอยู่เพื่อหลาน
ไม่เห็นพ่อแม่เด็กเห็นแต่ยายคนนี้เลี้ยงคนเดียวโน่เนี่ยก็ตู้หากินเก่งเลี้ยงหลานนะน่ะ
ตอนนี้แก่แล้วใช่ไหมล่ะอายุตั้งเจ็ดสิบแล้วเขาก็เก็บผักบุ้งได้เล็กๆน้อยๆไปวันๆเท่านั้นเนี่ยพอซื้อกับข้าวกินจ้ะ
นี่บ้านขององค์ภาดิ
ทำไมคุณย่าเนี่ยถึงได้รับบ้านพระราชทาน
ขออยากให้แกหายไวๆรักแกแกคนดีมากๆอยากให้แกหายหายไวๆเทวดาฟ้าดินนี่ ผักบุ้งจ้ะ
ผักบุ้งถ้าได้เขาเนี่ยขายได้หรือยัง
ได้ห้าบาท
ได้เท่าไหร่ครับตรงนี้ฮะ
ห้าบาท
ห้าบาทคุณย่าเนี่ยหาสามชั่วโมงเพิ่งได้ห้าบาทตอนนี้
ใช่
เมื่อกี้เดินมาหลานคุณย่าหรือเปล่านั่งอยู่บนรถนั้น
จ้า
คุณย่ามาเก็บผักบุ้งเนี่ยก็พาหลานมาด้วยตลอดเลยเหรอครับ
ผู้หญิงไงแล้วเราก็จะไปไหนไปด้วยไงกลัว
ครับ ตั้งนานแล้วเพิ่งได้กำเดียวถ้าวันไหนมันไม่มีเลยคุณย่าทำไง
ก็ไปหาบัวหาบัวมาปอกแล้วก็ใส่ถุงวิ่งขาย
หาบัว แล้วคุณย่าต้องหาให้ได้วันหนึ่งในกี่บาทครับ
มันก็วันละห้าสิบบาทนี่แหละ
ห้าสิบบาทก็คือดีแล้ว
ดีแค่นี้ก็ดีแล้วเราก็ซื้อนมให้หลานสักกล่องนึงแล้วต่อไปเราก็ซื้อไข่
แล้วคุณย่ากินอะไรล่ะถ้างั้น
ก็น้ำพริก
อืม
แล้วก็หาผักต้ม
แล้วถ้าวันไหนที่หาเงินไม่ได้ล่ะครับ
กับน้ำปลาขยำข้าวกับน้ำปลาไม่เรื่องมากยายไม่เรื่องมากเลยอยู่เพื่อหลานไปหาหมอกระดูกก็ผุเป็นโรคหัวใจ วูบ
หาบัวไปอะไรเนี่ยลงน้ำไปงมไปอะไรเนี่ยมันมีมั่งไหมครับที่แบบจะวูบลงไปเลยเงี้ย
มี มีมี
เคยแบบว่าถึงขั้นแบบจมไปเลย
มีหลายเที่ยวแล้ว
มีแล้วเหรอ
หลายเที่ยวนี่แบบว่าหัวใจเราอยู่กับหลานไงเออถ้ากูเป็นไรละเดี๋ยวหลานละใครจะเลี้ยงดูมัน
คุณย่าดูแลน้องมาตั้งแต่น้องเด็กๆเลยจนสิบหกปีตอนนี้จนปัจจุบันเนี่ยร่างกายเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
ใช่พ่อแม่เขาก็ไปคนละทิศคนละทาง
แล้วเขาได้ช่วยส่งเสียหรือได้ช่วยเหลืออะไรคุณย่าแบบไหนบ้างไหม
ไม่เคยไม่เคยบาทเดียวสลึงเดียวยังไม่เคยเลยไม่เคยให้กิน นี่บ้านขององค์ภาดิ
ทำไมคุณย่าเนี่ยถึงได้รับบ้านพระราชทานมาได้ยังไงครับ
ก็ไปกราบทูลที่วัดนางในเลยเพิ่นก็รับอีหนูเป็นคนไข้แล้วเขาก็ถามว่าบ้านมีอยู่ไหมบ้านก็ไม่แข็งแรงแล้วก็ไปพูดให้เขาฟังเขาพิจารณาเลยเขาให้เงินมาสร้างไง
อืม
ขออยากให้แกหายไวๆรักแกแกคนดีมากๆอยากให้แกหายหายไวๆเทวดาฟ้าดินนี่
คนไทยทุกคนนะฮะก็คิดเหมือนคุณย่านั่นแหละครับก็คงอยากให้ท่านหายประชวรไวๆ
อยากให้หายอยากให้หาย
ครับ
เมื่อก่อนเนี้ยบ้านเป็นกระต๊อบเล็กๆเองอะไรไม้ไผ่อะที่เอาไม้ไผ่ตีเป็นแค่อย่างเงี้ยเราก็หาจากหรือแฝกก็ได้มุมเอาอะเป็นอยู่กระท่อมอะจ้ะเป็นห่วงเขาว่าเขาต้องเลี้ยงหลานคนเดียวอย่างเงี้ยลำบากเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยใครจะพาไปหาหมอใช่ไหมล่ะเขาก็มีแค่สองคนย่าหลานเท่านั้นแหละจ้ะ
รู้สึกว่าสงสารเขาไอ้หนูไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไม่เห็นพ่อแม่เด็กเห็นแต่ยายคนนี้เลี้ยงคนเดียวนานแล้ว
ก็อยากจะให้อยู่นานๆอยู่กับย่า ขอให้แข็งแรงให้พูดได้เดินได้นี่ก็โอ้ยยามีแหงแล้ว
ขอให้คุณย่าก็แข็งแรงด้วยนะครับ
จ้าขอกอดหน่อยลูก
อ๋อครับ
โอ้ยลูกล่ะขออายุมันยืนนะลูกเออให้แข็งแรงสู้ๆสิ
ครับสู้ๆนะครับ ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง